ยุทธการเยเมนยึดเรือที่มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพของเอล เพียง1เดือน โจมตีเศรษฐกิจของเอลมูลค่ากว่า 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ข้อมูลจาก AB News Today ได้มีการรายงานว่าเยเมนกำลังเร่งปฏิบัติการอย่างเต็มที่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือกลุ่มปกป้องดินแดนปาเลส ด้วยการสกัดเสบียงของกองทัพเอลที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยโจมตีเรือส่งสินค้าในพื้นที่แคบของทะเลแดง จนไปถึงท่าเรือไฮฟา ก่อนถึงเรือของเอลถูกดักจู่โจม สกัดเรือสินค้า มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเอลหนักมาก ผู้จัดการทั่วไปของท่าเรืออิลิออตของเอลได้กล่าวว่า 85% ของรายได้ของเอลนั้นมาจากการนำเข้ารถยนต์ เมื่อเยเมนโจมตีเพื่อสกัดเรือที่บรรทุกยานยนต์กว่า 14,000 คัน ไม่สามารถเข้าประเทศได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ทางการเงินของเอลได้มีการรายงานว่าการปฏิบัติการดังกล่าวส่งผลต่อเรือของเอลและเรือของทุกประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศของตนเอง ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน เยเมนสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเอลไปแล้ว รวมไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกำลังจะก้าวสู่ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเวลานี้ เศรษฐกิจของเอลกำลังร่อแร่เต็มที่จากอาการฮึกเหิมของทั้งกองเรือสหรัฐและกองเชียร์กองทัพเอลในไทย โดยกองเรือนี้นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินไอเซนฮาวเออร์ที่กองเชียร์เอลเข้าใจว่ากองเรือที่ยิ่งใหญ่นี้กำลังจะไปสมทบกับกองทัพเอลที่นั่น เมื่อพบการโจมตีจากเยเมน ประเทศเล็กๆแต่ใจใหญ่ต้องรีบหันหัวเรือหนีการโจมตีออกจากอ่าวเปอร์เซีย และพยายามวิ่งประสานงานกับชาติบริวารเพื่อขอกองเรือมาสนับสนุน แต่หลายประเทศปฏิเสธคำขอร้อง แต่สหรัฐก็ยังเคลมว่าตอนนี้มีเรือที่เข้าร่วมกับตนเอง ทั้งอังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี แคนาดา เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ สเปน เชเชล บาเรน แต่ทว่าซาอุดิอาระเบีย UAE ได้เป็นผู้นำหลายสิบประเทศประกาศถอนตัวพลเอกลอยออสติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้มีการประกาศภารกิจรหัส Operation Prosperity Guardian เพื่อต่อสู้กับกองทัพเยเมนบริเวณเส้นทางเดินเรือช่องแคบอ่าวเอเดนทะเลแดงเพื่อช่วยเหลือกองทัพเอล ส่วนแม่ทัพเยเมนลั่นเอลและพันธมิตรได้ดำเนินการข่มเหงชาวปาเลสทะเลแดงต้องเดือด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐประกาศปฏิบัติการผู้พิทักษ์ความเจริญรุ่งเรืองโดยความร่วมมือของสหราชอาณาจักรบริเวณแคนาดาฝรั่งเศสอิตาลีเนเธอร์แลนด์และนอร์เวย์แต่เซเชลประเทศในแอฟริกาตะวันออกประเทศสเปนซาอุดิอาระเบียกาตาร์ UAE ไม่ร่วมด้วยดุจเป็นสัญญาณในการสนับสนุนให้เยเมนปฏิบัติการได้อย่างเต็มพิกัดเยเมนได้เปิดเผยว่าพวกเขาได้โจมตีเรือสองลำที่เชื่อมโยงกับเอลในทะเลแดงเรือสวอนแอตแลนติกที่นอร์เวย์เป็นเจ้าของเรืออีกลำหนึ่งก็คือเรือ MSC Cara เรือสินค้าลำนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่เป้าหมายคือประเทศเอลแต่ถูกบังคับให้เปลี่ยนเส้นทางให้หันหัวไปทางเยเมนก่อนจบคลิปนี่คือภาพสินค้าขายดีของกองทัพเอลซึ่งบรรดาเรือบรรทุกสินค้า ที่ถูกเยเมนสกัดก็น่าจะมีสินค้านี้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะกำลังเป็นที่ต้องการของกองทัพเอลอย่างมาก เนื่องจากหลายกองพันต่างเกิดเหตุท้องร่วงกันเรี่ยราดจากโรคระบาดภายในกองทัพ เรามาดูคลิปที่ไม่ใช่เป็นการนำเสนอเพราะความสะใจ แต่เราสงสารและเห็นใจทั้งทหารจากกองทัพเอลและทหารรับจ้าง คลิปจริงของทหารที่ได้พูดถึงเอล กล่าวเป็นนัยยะว่ากองทัพของเอลนั้นเป็นคนขี้ขลาดและสวมใส่แพมเพิร์ส
ولكم أن تتصوروا مدى جبن الجيش الصهيوني، فمن العجب العجاب الذي نكتشفه بعد المعركة دائما أن جيش العدو ربما الوحيد في العالم الذي يستخدم الحفاضات، يعني بكل وضوح البامبرز، فهم لا يجرؤون على النزول إلى الميدان لمواجهة الرجال. ولكم
ครับ ต้องยอมรับว่าประเทศเล็กแต่ใจใหญ่ คือนิยามของเยเมนในเวลานี้ และได้รับการสนับสนุนจากประเทศต่างๆ ทั่วโลกที่เปิดเผย และไม่เปิดเผยอีกจำนวนมาก ติดตามข่าวสารสถานการณ์ที่อัปเดตด้วยความจริง ได้ที่ WayTNews กดไลค์กดติดตาม โหลดและแชร์ต่อให้ความจริงได้เปิดเผยอย่างต่อเนื่อง ให้ทั้งพี่น้องชาวไทยและชาวโลกได้รับรู้ โหลดได้ทุกคลิปไม่สงวนสิทธิ์การเผยแพร่ความจริง ต้องที่นี่ WayTNews ครับ